สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ random กันนะคะ ในหัวข้อนะคะ Who is the next one นะคะ ใครที่เพื่อนๆจะได้แซบคนต่อไปนะคะ ใครคือหัวคนที่เพื่อนๆจะได้แอบแซบด้วยคนต่อไป หัวข้อนี้เป็นหัวข้อ 18 บวกนะคะ แต่มันเป็น pick a card นะคะ จะให้เพื่อนๆเลือกนะคะ 2 กองกองที่1กองที่ 1 กองที่ 2 นะคะ ฝั่งซ้ายมือของแม่หมอนะคะ เป็นกองที่ 1 กองที่ 2 แต่จะให้เพื่อนๆเลือกจาก card ที่เพื่อนๆดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจเพื่อนๆที่สุดนะคะ เพื่อนๆชอบกองไหนใบไหนนะคะ เพื่อนๆเลือกใบนั้นนะคะอ่ะนะคะ ถูกต้องแหละแบบนี้นะนะคะ เพื่อนๆเลือกนะคะ กองที่ดึงดูดหัวใจดึงดูดสายตาเพื่อนๆที่สุดนะคะ ถ้าไม่ทันกด pause ไว้นะคะ กด pause ไว้นะคะอ่ะนะคะ มาเริ่มกันที่กองนี้นะคะ ใครที่เลือกกองแรกนะคะ กองที่1นะคะ ฝั่งซ้ายมือของแม่หมอนะคะ มาดูว่าใครคือคนที่เพื่อนๆนะคะ จะได้แอบแซบด้วยนะคะ มีไพ่นะคะไว้แล้วนะคะ เลือกไว้แล้ว เรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าใครนะคะอ่ะนะคะ มาดูไพ่ Oracle ก่อนนะคะ เพื่อนๆ คนที่เพื่อนๆจะได้แอบแซบด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นคู่รักรักแท้ เป็นรักแท้เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจในความรักเท่าไหร่ ไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะอายุน้อยกว่าเรา หรือนิสัยท่าทางหน้าตาเขาเด็กนะคะ เกินอายุนะคะ แล้วก็เป็นคนธาตุนะคะ ดินนะคะ มีความเป็นธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะคะ กันพฤษภมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมขออภัยค่ะ เป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีแนวโน้มว่าคนนี้จะเป็นคู่ของเรานะคะ คู่แท้รักแท้ของเรานะคะ แต่เขาไม่ค่อยเปิดใจให้ในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ คนนี้นะคะ ถ้าเขาเปิดใจแล้วคือเขาต้องคิดว่าเราคือคนที่ใช่แล้ว เขาถึงจะเปิดใจแน่ๆนะคะอ่ะมาดูนะคะ card ข้อความนะคะ 18 บวกเขาบอกว่านะคะ เพื่อนๆจะเป็นอิสระนะคะ ตอนที่เพื่อนๆได้แซบกันกับเขาน่ะ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรมาผูกมัดเหนี่ยวรั้งเพื่อนๆกับเขาไว้นะคะ ยังมีความเป็นอิสระต่อกันอยู่นะคะไม่ใช่ว่าเมื่อเราได้กันมีแซบมีสัมพันธ์กับเขาแล้วเราจะต้องแบบยุติทุกสิ่งทุกอย่างตัดขาดจากคนภายนอกแล้วก็มาอยู่กับเขาเนี่ยไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆยังมีความอิสระต่อกันนะคะ เพราะว่านะคะดูท่าทางว่าเรากับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงานก็ต้องไปทำงานที่อื่นนะ ต้องแบบว่านานๆทีเจอกันครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไพ่ของความจริงใจความซื่อสัตย์นะคะ ตัวนี้น่ะมันจะมีของ transgression นะคะเป็นเพื่อนกับเขานะเป็นแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันในแบบที่ ไม่สามารถที่จะแบบตัดกันขาด ดึงดูดกันตลอดเวลานะคะ ไปไหนมาไหนก็นึกถึงแต่เรื่องนั้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วเหมือนเราเคยมีสัมพันธ์กันแล้ว เราก็นึกถึงแต่กับคนนี้นะคะ เพื่อนๆจินตนาการถึงแต่คนนี้ตลอดเวลานะคะไพ่ The Romance Angel บอกว่า Let go of control issue นะคะ เพื่อนๆนะคะหนีจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นอิสระต่อพันธนาการนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จุดเริ่มต้นมันต้องเป็นอิสระต่อกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ต้องแยกย้ายกันไปเมื่อเรากับเขามีสัมพันธ์กันนะคะ แต่เราจะยังไม่ได้ move ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันทันทีนะคะ อาจจะต้องแบบแรกเริ่มด้วยการมีสัมพันธ์กันก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนาทีหลัง อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ เขาบอกว่านะคะ express your love นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเพื่อนๆจะต้องแบบให้ความรักเติมเต็มความรักกันและกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นอิสระจากกันแล้วจะไม่ใส่ใจไม่ดูแลกัน แต่เพื่อนๆจะต้องเติมเต็มความรักให้กันอยู่เสมอๆนะคะ แล้วเขาบอกว่านะคะ ในอนาคตถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เติมเต็มรักให้กันและกัน เพื่อนๆกับเขามีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันในอนาคตนะคะสำหรับคนกองนี้คนที่เพื่อนๆจะได้แซ่บด้วยนะคะ Who is next one นะคะ คือคนที่เพื่อนๆจะได้แต่งงานด้วยนะคะ <laughs> ในอนาคต ว้าว <laughs> นะแล้วก็ข้อความเขาบอกนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่า I need more time นะคะ ก็ต้องการเวลานะคะ ต้องการเวลา ขอเวลาหน่อยนะคะ แล้วก็ I am open to compromise นะคะ เขาบอกว่าเขาพร้อมเสมอที่จะให้อภัยประนีประนอมนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาบอกว่า I am upset with your body นะคะ เขาหลงไหลในรูปร่างเรือนร่างเพื่อนๆมาก แล้วก็เนี่ยนะคะ มาอีกแล้วนะคะ <laughs> นะคะ เขาก็คิดถึงเรื่องอย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ต้นเรื่องว่า ถ้าเพื่อนกับเขามีสัมพันธ์กันแล้วนะคะ เพื่อนกับเขาอาจจะแบบนึกถึงจินตนาการอยู่ตลอดว่า อ๋อ อยากจะมีสัมพันธ์กับเขาอีก หรือว่าแบบจินตนาการถึงตอนที่มีสัมพันธ์กันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า definitely อย่างแน่นอนนะคะ เพื่อนๆจะได้นะคะ Who is next one คนนี้คือคนที่เพื่อนๆจะได้แซ่บด้วย แล้วก็ในอนาคตเพื่อนๆจะได้แต่งงานกับเขาอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> โอเคนะคะ มาดูใบนี้กองนี้กันบ้างนะคะ เพื่อนๆที่เลือก card นี้นะคะ กองที่2นะคะ Who is the next one ที่เพื่อนๆจะได้แซ่บด้วยนะคะ มาดูกันหน่อยนะคะอ่ะนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะ คนที่เพื่อนๆจะได้แซ่บด้วยคือนะคะ คนที่เคยทำเป็นนิ่งใส่เพื่อนๆมองเพื่อนๆเป็นตัวเลือกนะคะ อยู่ดีๆวันดีคืนดีอยากจะมาแซ่บกับเราซะงั้นนะคะ อยากจะมาเริ่มต้นสัมพันธ์มีสัมพันธ์กับเราซะงั้นนะคะ นิ่งเฉยมาตั้งนานนะจ๊ะ มองเราเป็น choice ซะด้วยสมัยก่อนนะคะ มองเราเป็น choice เป็นตัวเลือกนะคะ ทักไปก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนิ่งเฉยใส่เรานะคะ วันดีคืนดีอยากจะมาสวมมงกุฎให้เราซะงั้นนะคะ อ้าว มาดูนะคะ เพื่อนๆจะเป็นยังไงกันนะคะ เพื่อนๆจะมี passion ต่อกันมากนะคะ และก็ขี้หึงกันหนักมากด้วยนะคะ เขาหึงเราไม่เราหึงเขาก็เขาหึงเรานะคะ ตอนนี้นะคะ จากที่เคยนิ่งเงียบใส่กันนะคะ ตอนนี้จะมาหึงแล้วนะคะ จะมีแบบปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างหนักแล้วนะคะ เพื่อนๆจะมีโมเมนต์แบบว่านะคะ สวีทมากนะคะเป็นแบบคนที่แบบ มีความสัมพันธ์ที่แซ่บมากเวอร์ต่อกัน <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะจริงๆรู้สึกว่าจะแซ่บมากกว่ากองที่1นะคะเมื่อมีสัมพันธ์นะเพราะว่ากองที่1เขายังต้องไปทำงานนะคะไปไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่นี่รู้สึกว่าจะตัวติดกันตลอดนะคะถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็แบบหึงขี้หึงโทรหาคอตลอดนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันก็เต็มที่จัดเต็มนะคะอ่ะมาดูนะคะไพ่ Romance Angel บอกว่า this could be the one คนนี้จะเป็นคนที่ใช่ของเพื่อนนะคะเป็นคนที่ใช่แน่นอนคนคนนี้นะคะ <laughs> นะคะเขาบอกว่า very soon เร็วๆนี้นะจ๊ะเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะคะคนที่เพื่อนจะได้แซ่บด้วยนะคะเร็วๆนี้ very soon นะคะเขาบอกว่า past life relationship คนนี้นะคะจะเป็นคู่แท้จากอดีตชาติของเพื่อนๆก็มีความเป็นไปได้นะคะเพื่อนไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะมาดูข้อความที่เขาจะฝากมาบอกเราเขาบอกว่า have I lost everything นะคะอาจจะเป็นคนเก่าเพื่อนๆนะคะ past life นะคะเขาบอกว่าเขาแบบสูญเสียทุกอย่างไปแล้วเหรอฉันเคยนิ่งเคยเฉยเมยใส่เธอตอนนี้ฉันสูญเสียเธอไปแล้วหรือยังฉันยังมีโอกาสอยู่ไหมเขาถามมานะคะเขาบอกว่านะคะ you make me want to do bad thing เธอทำให้ฉันอยากจะทำเรื่องไม่ดีนะคะเรื่องอย่างว่านะคะเขาบอกว่านะคะ you are so beautiful why you need me แต่ก่อนเขาเคยเฉยเมยใส่เราเขาอาจจะมองว่าเราสวยเรามีช้อยมีตัวเลือกเราสวยขนาดนี้ทำไมเรายังต้องการเขาก็มีความเป็นไปได้อีกนะคะเขาบอกว่านะคะ I'm terrified ตอนนี้เขาหมกมุ่นกับเรามากนะเขาบอกว่าสุดท้ายเขาบอกว่า I want you นะคะ โอ